เที่ยวและทำบุญวัดไตรสามัคคีอำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษ โอ้ รถติดหลายครับพี่น้องพ่อแม่พี่น้อง เมืองรถ รถขาเข้าขาออกรถติดยาวเลยครับ สวัสดีครับผมจอนนี่ชาแนลนะครับผม วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดู บรรยากาศที่วัดไตรสามัคคีนะครับผม อยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับ เป็นแลนด์มาร์ค ใหม่ครับผม ที่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ คนมากราบไหว้ขอพร ปู่ นาคาพญานาคครับผม คนมาเยอะแยะเลยครับผม สวยงามมากครับสถานที่แห่งนี้ครับ คนมาหลายหลายครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้จอนนี่ชาแนลกับพามาเมืองบรรยากาศในวัดครับผม ตั้งอยู่ที่ อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณนะครับผม บ้านโดด บ้านโดด เป็นวัดนะครับผม เป็นวัดไตรสามัคคีครับ มีรูปปั้น พญานาคนะครับผม คนก็มาขอพรกันเยอะนะครับผม เป็นสถานที่ ที่สวยงามอีกสถานที่หนึ่งนะครับผม เป็นวัด คนมาอย่างหลายเลยครับผม มากราบไหว้ขอพรนะครับผม มาถ่ายรูปพาพ่อแม่พี่น้องมาเมืองครับผม เห็นเขาว่างามมันงามแล้วก็มาขอพร ก็เลยมาเที่ยวมาทำบุญนะครับผม นี่ก็เป็นบรรยากาศนะครับผม บรรยากาศรอบๆ ตอนนี้ก็ถ่ายมาให้ พี่น้องได้รับชมนะครับผม ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำเลยนะครับ จอนนี่ชาแนลเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ นี่กับพายางเมือง บรรยากาศครับผม ยางเมืองกิจพญานาคครับผม โอ้ งามงามอีหลีครับ ใครที่ยังไม่เคยมาก็ลอง แวะมาเที่ยวทำบุญได้นะครับผม กราบไหว้ขอพรครับ อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษครับผม อยู่ที่บ้านโดด อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณจังหวัดศรีสะเกษครับ นักท่องเที่ยวก็มาเยอะเลยครับผม คนแน่นไปหมดแล้วครับ มากราบไหว้ขอพรครับ ขอพร องค์ปู่ย่าพญานาค นี่ก็พารับชมครับผม คนหลายหลายครับพ่อแม่พี่น้อง นี่นักท่องเที่ยวเขามาถ่ายรูปครับ ไหว้ขอพร ถ่ายรูป ไปเก็บไว้รับชมครับ ไว้เป็นความทรงจำว่าครั้งหนึ่งได้เคยมาครับ จอนนี่ก็พามาดูบรรยากาศครับผม สวยงามจริงๆครับทุกคน เป็นวัดนะครับผม วัดไตรสามัคคี อยู่ที่อำเภอโพธิ์ศรีสุวรรณครับ จังหวัดศรีสะเกษ นี่ก็เป็นเขากำลังจะทำกำแพงหรือเปล่าครับเนี่ย รอบๆวัด คนมาอย่างหลายเลยครับผม น้ำสีฟ้านะครับผม โอ้ น้ำสวยมากนะครับ ใส น้ำใส อันนี้ก็เป็นองค์ปู่พญานาค เป็นหน้ายิ้มนะครับผม นักท่องเที่ยวก็มากราบไหว้ขอพรนะครับผม ถ่ายรูปเซลฟี่เก็บไว้เป็นความทรงจำครับ สวยงามมากครับผม สวยงามจริงๆครับ ทริปนี้มาเห็นด้วยตาก็คุ้มมากเลยครับผม สวยงามจริงๆครับ มาเห็นด้วยตาตัวเอง ถ้าหากใครยังไม่เคยมาก็ลองมาได้นะครับผม ชวนให้มาเลยครับผม ที่นี่ วัดไตรสามัคคี ทางโน้นก็เป็นร้านค้าจำหน่ายสินค้านะครับผม มาที่นี่มีทุกอย่างครับ มีร้านข้าว มีอาหารเครื่องดื่มพร้อมครับ น้ำชากาแฟ ก๋วยเตี๋ยวข้าวมีหมดครับ นี่ก็พาเดินดูรอบๆ มาชมบรรยากาศครับผม คนหลายคักพ่อแม่พี่น้อง เหมือนคนอย่างหลายเลยครับ มีฮอดควัน คนมาเที่ยวมาขอพรถ่ายรูปกันครับ สวยงามจริงๆครับทุกคน สวยงาม สวยงาม บรรยากาศดีด้วยนะครับผม ตอนไปวันนั้นก็แดดไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ แต่ก็ร้อนอยู่ครับ นี่ก็พามาดูบรรยากาศครับผม เดินไปเรื่อยๆครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นที่ทำบุญนะครับผม ทำบุญประจำวันเกิด ทำบุญครับผม หยอดเหรียญ หยอดบริจาคเงินครับ นี่ก็คุณยายก็มาเที่ยวครับผม แกก็ดื่มน้ำก่อนครับ เหนื่อยเหนื่อย โอ้ครับผม คนเยอะแยะเลยครับผม คนอย่างหลายเลยครับพ่อแม่พี่น้อง อันนี้ก็เจ้มาแต่ไสบ่ฮู้ครับผม นี่ครับผม ผู้ร่วมทำบุญครับ คนมาทำบุญเยอะแยะเลยครับผม ทำบุญร่วมชาติ ตักบาตรร่วมขัน ทำบุญประจำวันเกิดครับทุกคน สะสมบุญไปเรื่อยๆครับ ตรงนั้นก็จะเป็นคลองใหญ่ครับผม อันนี้ก็เป็นพระประจำวันเกิดครับผม ก็จะมีหลวงพ่อครับผม มาพรมน้ำมนต์ให้ครับ สำหรับผู้ที่มาร่วมทำบุญครับ แล้วแต่ศรัทธาครับผม 5 บาท 10 บาท ร่วมทำบุญกันครับผม แล้วก็จะมีที่จำหน่ายเสื้อนะครับผม ที่ระลึก เป็นเสื้อของทางวัดนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับผม ตัวละ 120 บาท รายได้เข้าวัดหมดครับผม ผมวันนั้นก็ซื้อมาสามตัวครับผม สวยงามครับผมเนี่ย เสื้อเป็นที่ระลึก เราก็เดินชมบรรยากาศไปเรื่อยครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นกระต๊อบนะครับผม เป็นเหมือนรูปปั้นหลวงปู่สวงกับหลวงปู่หมุน หากใครรับชมคลิปนี้ก็ขอให้ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมพรปรารถนาครับ แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจให้จอนนี่ชาแนลนะครับผม ทำคลิปต่อไปครับทุกคน
ที่หนึ่งเด้อที่มาเป็น
วันนี้ไอ
เจ้าภาพสักอย่างหนึ่ง
วันนี้ไอ
ตอนนี้เราก็เดินทางกลับนะครับผม กำลังออกจากวัดครับเนี่ย โอ้ รถแน่นเลยครับผม ตอนมาก็แน่น ตอนกลับก็แน่นครับ รถติดตรงทางเข้าเนี่ยยาวเป็น 2-3 กิโลครับทุกคน โอ้ ยาวเลยครับผม รถติด โอ้ พี่น้องมาเที่ยวกันเต็มเลยครับผม อีสาน คนอีสานมาเที่ยวกันเต็มเลยครับผม มาศรีสะเกษครับ เบิ่งรถ เบิ่งพี่น้อง เบิ่งรถติดยาวเลยครับ เบิ่ง คนหลายคักอีหลี คนหลายแฮงครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งรถติดยาวเลยครับ หากรับชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปครับ ฝากกดติดตามจอนนี่ชาแนลด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็ขับรถเดินทางกลับครับผม ไปหาที่รับประทานอาหาร หรือที่กินข้าวนั่นเอง โอ้ รถติดยาวเลยพ่อแม่พี่น้อง รถติดยาว รถติดยาว มาดูบรรยากาศครับ รถติดนิว คนหลายบ่หลายเบิ่งรถเอาครับ นับรถไม่ทันนะครับผมนี่ รถติดมึงต่อ รถต่อดากกันมาเต็มเลยครับ โอ้ รถยาวเลยครับนี่ สายยาว สายยาว ติดยาวเลย หากใครยังไม่มาก็แนะนำให้มาสถานที่ท่องเที่ยวนะครับผม กราบไหว้ขอพรองค์ปู่พญานาค รถติดยาวเลยครับผม โอ้ ติดอย่างคักเลยครับนี่ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ให้จอนนี่ชาแนลด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผม ขอให้ร่ำรวยเงินทอง คิดสิ่งใดขอให้สมพรปรารถนาครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ